ระทึกเก๋งเสยท้ายแท็กซี่ พุ่งชนร้านสะดวกซื้อปากซอยรัชดา สี่สิบสี่ เจ็บอื้อ เมื่อกลางดึกของวันที่ แปด สิงหาคม เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีเกิดอุบัติเหตุรถพุ่งชนร้านสะดวกซื้อ ได้รับความเสียหาย บริเวณปากซอยรัชดาภิเษก สี่สิบสี่ แขวงจันทร์เกษม เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร ณ ที่เกิดเหตุพบร้านสะดวกซื้อ สาขาปากซอยรัชดาภิเษก สี่สิบสี่ ประตูกระจกทางเข้าร้านได้รับความเสียหายอย่างหนัก โดยพบรถยี่ห้อฟอร์ดสีขาว หมายเลขทะเบียน สองสี่ศูนย์ห้า กรุงเทพมหานคร ปีนบันไดพุ่งชนประตูกระจกร้านจนถึงเคาน์เตอร์คิดเงิน จอดนิ่งสนิทอยู่ และพบรถแท็กซี่สีเหลือง หมายเลขทะเบียน สี่สามสามหนึ่ง กรุงเทพมหานคร ได้รับความเสียหายที่ท้ายรถ จอดอยู่ริมถนน มีนายสุรสิงห์อายุ สามสิบสี่ ปี เป็นคนขับ จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่า ขณะที่รถแท็กซี่กำลังจะเลี้ยวเข้าไปส่งผู้โดยสารในซอยรัชดา สี่สิบสี่ ได้เปิดไฟเลี้ยวเพื่อขอทาง แต่ปรากฏว่ารถฟอร์ดของคู่กรณีขับมาด้วยความเร็ว ได้พุ่งเข้าชนท้ายอย่างจัง จนทำให้รถแท็กซี่หมุนและจอดนิ่งสนิท ส่วนรถฟอร์ดได้เร่งเครื่องพุ่งเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ ทั้งนี้เหตุดังกล่าวทำให้มีผู้บาดเจ็บเล็กน้อย ห้า ราย เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ สอง คน คนขับรถแท็กซี่และผู้โดยสารรวม สอง คน ส่วนคนขับรถฟอร์ดบาดเจ็บเล็กน้อย ซึ่งทางเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างสอบปากคำผู้อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด และเตรียมตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของคนขับรถฟอร์ดเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป